สวัสดีตอนแลงๆนะคะ พี่น้องนะคะ ที่ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ลงคลิปช้าเกินไป เพราะว่าหนึ่งก็คือไม่คิดได้ก็ค่อยถ่ายพี่น้องเอาถ่ายตอนนี้เลยลงตอนนี้เลยเด้อพี่น้องเนาะนี่ค่ะพามาเบิ่งต้นพุทธรักษาจ้ะพี่น้องเบิ่งดูนี่ถือฝนค่ะลองดูค่ะเขาค้ำดอกบ่ไหวค่ะดอกใหญ่กว่าต้นนะคะ พี่น้องเบิ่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 งค่ะเบิ่งกิ่งเขานี่มันแค่นี้เองนะคะ พี่น้อง <laughs> เบิ่งดอกค่ะพี่น้อง โอ้แต่เป็นคักเนาะแต่เป็นเพิ่นงามคักเนาะเออค่ะก็จะอยู่ในนี้มีแค่สี่สีนะคะบ่ถึงห้าสีนะคะ มีอยู่แค่สี่สีนะคะอันนี้ก็คือสีส้มจ้ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ค่ะโอ้ยงามคักซึ่งแม่ก็ขอมาแบ่งออกไปนะคะ ประมาณอยู่เอ่อน่าจะ สาม สามนะคะสามต้นสามสีนะคะ เพราะว่าสีเหลืองแม่มีแล้วแม่ก็เลยบ่แงะไปนะคะ นี่ค่ะซึ่งหน่อเพิ่นบ่ค่อยสิมีดอกเอ่อออกมานะคะ พี่น้องเพราะว่าอาจสิเป็นเพราะดินแน่นนะคะหน่อเพิ่นก็เลยบ่ค่อยมีค่ะพี่น้องเออนะคะงามก็จริงแต่ว่าน้อยค่ะ เป็นมะฮ่องมะแฮงนะคะ พี่น้องโอเคค่ะเดี๋ยวแม่สิพามาเบิ่งชวนชมแม่ไปฮอดไสแล้วนะคะ เบิ่งสดชื่นขึ้นบ่ค่ะหลังจากถืกพระอายฝนเด้อพี่น้องนี่บ่ใครถือฝนปานใดเด้อค่ะถ้าบ่ถ้าบ่สาดก็คือบ่ถืกเด้อค่ะฝั่งนี้ถ้าฝั่งนี้เนี่ยถืกเต็มๆนะคะพี่น้องอ่าทางนี้เนี่ยแม่หดเด้อค่ะแม่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ฮอร์โมนเข้าไปนะคะเนี่ยฮอร์โมนเม็ดฮอร์โมนนะคะนั่นนะคะอ่าส่วนปุ๋ยแม่ก็เอาดินกบแล้วนะส่วนส่วนฮอร์โมนแม่เอาไว้ข้างหน้าแบบนี้เลยนะคะพี่น้องหลังจากที่ลิใบงอใบหยิกใบกูดออกนะคะก็รู้สึกว่าก็ดีขึ้นแต่ก็มีอยู่ค่ะนี่นี่ก็บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวค่อยอ่าเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะคะว่าเขาสิออกมางามบ่เอาก็ยังเหลืองอยู่เด้อพี่น้องนะคะอย่าสิบอกว่าเลี้ยงปุ๋ยเด้อหัวแต่ใส่มื้อเช้านึงคือสิเลี้ยงไว้แท้ <laughs> เบิ่งดอกนี่มาทนแต่จ้ะพี่น้องอู้ยงามบ่ค่ะพี่น้องเออคันเห็นดอกจังซี่มันก็สดมันก็ชื่นใจเนาะค่ะมันก็อยากปลูกอยากเบิ่งเนาะค่ะเนาะเออนี่ค่ะเอาค่ะขอให้เบิ่งทางนี้เบิ่งก่อนนะคะเนาะเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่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 แม่ก็เว้าให้ฟังตลอดเลยนะคะเขาสิเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องนี่เขาก็สิเหี่ยวแบบนี้เลยนะคะนี่นี่ก็คือบ่ได้แล้วค่ะห่วงเหลืองนะคะนี่คือเด็ดออกเลยค่ะพี่น้องอ่าบ่สิบ่บานตัวนี้ก็สิบ่บานเด้อค่ะนี่ห่วงแล้วค่ะนี่เนี่ยเด็ดออกเลยค่ะนะคะบ่เอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวสิไปติดโตที่บ่อนี่นะคะแต่ว่าดอกสีขาว เบิ่งดูดีอยู่เด้อพี่น้องอือผ่านได้เด้ออันอันอันนี้ลูกเอ้ยให้งามให้แม่เด้ได้บานออกมาให้ชื่นชมเด้อสมแม่หดดูแลเด้อใส่ปุ๋ยใส่หยังนะคะ นี่ค่ะนะคะนี่ก็เริ่มมีใบขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะเริ่มมีใบเริ่มเขียวแล้วนะคะถึงแม่เด็ดถ้ามันบ่งามแม่ก็เด็ดอีกค่ะพี่น้องใบออกมาบ่งามก็เด็ดอีกค่ะนี่ค่ะแม่ก็ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนเรียบร้อยนะคะมื้อเช้านี้นะคะนี่ค่ะเริ่มงามแล้วแม่นบ่คะพี่น้องนี่เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะคะบ่ห้องมาแห้งนะคะพี่น้องส่วนฝั่งทางนี้นี่ ต้นพุดเฮาเนี่ย แม่ย้ายมานะคะ แต่ก่อนนี่สิดอกไข่เน่าอยู่นี่แม่นบ่ค่ะ แม่ว่าดอกเพิ่นน่ะร่วงลงหั้นนะคะ ร่วงลงกระเบื้องนั่นนะคะที่คานกวาดค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยย้ายดอกพุดก็ยังว่าดอกใหญ่ได้เก็บอยู่เดะ อันนี้มันดอกน้อยๆเก็บบ่ได้นะคะพี่น้องก็เลยยะ เคลิบเคลิบเพิ่นขึ้นมา นะคะ เปลี่ยนแล้วเอาดอกพุดมาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อสิได้มีร่มมีเงาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ คันใหญ่มานะคิดว่า <laughs> สิใหญ่ให้บ่เนาะเนี่ย ส่วนนี่ร่มโบยโบกนี่เอามาแต่บ้านแม่ดองนี่เห็นบ่ค่ะแม่ดองเอามาแต่เรือนตอนนำเจ้าน่ะงามงามมึงมาอยู่นำข่อยเนี่ยโอ้ยมาฮ้องมาแฮงอีหลีเด้เป็นกูดๆกรีดๆจั่งใดล่ะคือค่ะ จันแดงนี่คือกันค่ะพี่น้องตัดหลายเที่ยแล้วนี่สิเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นใบด่างใบลวกจั่งซี้ค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนอันนี้ก็ออกดอกให้ชมเที่ยเดียวค่ะ ยังบ่ทันได้มีวี่แววอีกอยู่นะคะ อันนี้ว่านหางจระเข้นะคะเอื้อยเพิ่นเอาให้นะคะ เพิ่นเอาถิ่มเพิ่นบอกว่าอยากได้ก็เอาเพิ่นว่าเอา เอาไปเลยเอาจักถางกระถางก็เอาเลยว่าซั่นว่าก็เลยยกมาเลยค่ะสองกระถางเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของก็มักอยู่แล้วว่านหางจระเข้นะคะ พี่น้อง เออทาทาหน้าได้นะคะทาหน้ามักหน้าได้นะคะ เย็นสบายเลยนะคะ นี่ค่ะดอกไอ้เนี่ยอ่าอ่าอ่าลีลาวดีค่ะ ลูกซ้ำก็ถ่ายรูปมาให้แม่เบิ่งสีนั่นสีนี่แม่ก็เลยว่าเอามาให้แม่ซ้ำนำเนี่ยมางามแท้สีมันน่ะนะว่าซั่นค่ะนี่ติดแล้วเด้อค่ะลูกดูโอ้ยนี่ค่ะทางนี้ก็แม่นน้องเอาให้เด้อค่ะ พี่น้องนี่นางไหมหรืออิหยังก็นางหยังก็อืมอันแม่ดองเอาให้แม่ดองเอ้ยแม่ดองเอาให้น่ะข่อยเอาลงดินข่อยก็บ่ได้เอาขุดขึ้นมาก็เลยอยู่บ้านหลังเก่าอืมบัดนี้ข่อยเอานำเจ้ามาอีกพันบ่ยั่งซ้ำแม่ดองเออมันเน่าค่ะ เอามาใส่บัดนี้มันมีแต่ทรายล้วนๆหลายดินน่ะนะตอนแรกอะก็เลยเน่าค่ะนี่น้องเพิ่นเอาให้เด้ค่ะนี่เออเริ่มงามแล้วจ้ะก็สิเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางให้เป็นกระถางใหญ่ๆน้องเพิ่นว่ามันจั่งค่อยสิแบบว่า ต้นใหญ่เกาเหง้าใหญ่มีมีมีลูกมีเต้าออกมาให้หลายว่าซั่นว่าเออก็สิได้ไปซื้อตั่วเนาะมันบ่มีกระถางว่างดอกเดะมันเต็มเบิดแล้วไปมื้อนี้ก็ลืมซื้อก็สิซื้อมาอยู่ดอกค่ะจักสองกระถางอยู่นี่นะคะนี่เอามาเลี้ยงตัวนี้ค่ะเพราะว่ามักคักเด้ค่ะนี่มักเด้นี่คันบ่มักก็บ่เอาก็ว่าตกตกลงก็ว่ามักซุแนวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งต้นนี้ค่ะบ่ออกดอกแต่ว่างามค่ะพี่น้องเริ่มงามแล้วนะคะ นี่ก็เริ่มมียอดมีใบขึ้นมาแล้วค่ะหลังจากที่แม่ลิออกจนหมดเด้พี่น้องเออนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นลีลาวดีก็คงสิบ่ คายงามปานใดค่ะ กระถางนี้นะคะ ตัวนี้โบ้ยเบิ่งดูค่ะ ใบเปิ้นเลินอยู่ค่ะพี่น้องเออสีเหลืองอมส้มนะคะ แล้วก็สิมี น่าจะมีสองสีนะคะในต้นนี้นะคะ เพราะว่าแม่ปักกิ่งละสองละสามละสี่ค่ะ แต่ว่าอ่าเพิ่นบ่ติดก็ถอนถิ่มหลายอยู่ค่ะพี่น้องเออ อันนี้ก็เริ่มออกดอกอีกแล้วจ้านี่ดอกธรรมดาเฮานะคะ ธรรมชาติเฮานะคะ อันนี้ก็คือกันค่ะดอกธรรมชาติเฮานะคะบ่แม่นสั้นนะคะสิเป็นแบบนี้นะคะนี่ อันนี้ก็งามค่ะพี่น้อง ซึ่งแม่ต้นซ้ำกันเลยเด้อค่ะฟังนั่นนะคะซ้ำกันเลยนะคะ รุ่นเดียวกันเลยนะคะ แม่ตัดค่ะ แม่หวังว่าแม่สิเอามาปักเอาตัวอื่นมาปักใส่นี่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเน่าซ้ำตา แต่ก็ยังว่าบ่บ่ตัวนี้เพิ่นบ่เน่านะคะบ่เสียก็เลยแตกยอดออกแตกกิ่งออกมาก็มามีดอกให้แม่ได้ชมปันมื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาจ้าตื่นขึ้นมาเห็นบ่จ้านี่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  อันตกแต่แซะอยู่พุ่นไหมค่ะนี่ อันนี้นะคะซึ่งสิแม่นอีหยังมาหยันเพิ่นเนาะค่ะเนาะเนี่ย แม่ก็เลยเอาใส่ไม้จิ้มฟันนะคะ เสียบไว้นี่ <laughs> ก็เรียกว่า <laughs> ปะค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ว่าเพิ่นสิเหี่ยวบ่มื้ออื่นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เบิ่งทรงก็ยอดโอเคอยู่เด้เนาะนี่ยอดเพิ่นค่ะนะคะโอ้ยเดี๋ยวเสียดายเด้ค่ะคันเหี่ยวก็เสียดายเด้ค่ะ แต่ว่าแม่บ่ได้เอาปูนแดงมาแต้มมาเนาะมันมีแผลนะคะ แม่เอาแทงทุเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ปะปะต้นไม้นะคะ อันนี้ดอกสีแดงสั้นเดียวเด้อค่ะพี่น้องว่าหั่นนี่แม่นี่แหละค่ะ ตัดเพิ่นบ่รู้ว่าเป็นอิหยังจึงตัดก็ซั่นก็สิต้นใหญ่ส่ำนั้นเลยเลยค่ะ ออกดอกให้เบิ่งทุกปีนะคะ แต่ว่า รู้สึกว่าเจ้าของน่ะมักตัดมักเฮ็ดอีหลี <laughs> เห็นเพิ่นเฮ็ด <laughs> เบิ่งใน YouTube เพิ่นนั่นล่ะค่ะ เออเบิ่งในคลิปนี่ล่ะ โอ้ว่าเป็นตาเฮ็ดง่ายแต่ก็เอามาตัดเลยค่ะอยากตัดก็ตัดเลยเอาของเจ้าของตัวตัดโลดเพิ่นว่ามันบ่ได้ล่ะค่ะพี่น้อง ตัดออกมาก็ได้แบบนี้แหละค่ะนี่ <laughs> เออให้ว่าบ่ได้ตั้งว่าสองต้นเด้อค่ะ พี่น้องมันเน่าไปนะอู้เรียกว่าอ่าเลี้ยงบ่ อันเนี้ยหลายโพดเด้อค่ะพี่น้อง เออ แม่นะคะ ที่ว่า อันเพิ่นเสียญ้อนอันโดยตรงของเพิ่นน่ะบ่แม่นเดะค่ะ เสียญ้อนแม่นี่แหละค่ะตามแบบว่าบ่ยังก็ญ้อนแม่นี่แหละเพราะว่าแม่นี่เป็นคนที่ เออ ถอนออกถอนเข้านะคะ เออบ่มักอันนี้ก็ถอนอันนั้นนะคะ ถอนอันนี้มาใส่อันนี้ถอนอันนั้นไปใส่อันนั้นนะคะ นั่นนี่ สลับปรับเปลี่ยนกันนะคะ ส่วนนี่อยู่มุมนี้แม่เอาหมาก <coughs> หมากเหลืองค่ะพี่น้อง นี่เอามาไว้ตรงนี้นะคะ สิได้บังสิได้ดูดความร้อนในจักหน่อยนะคะสร้างสร้างออกซิเจนให้ตัวเองนะคะ พี่น้อง นะคะสร้างภูมิต้านทานให้เจ้าของนะคะ ถ้าเรามีต้นไม้เราก็สิมีภูมิต้านทาน นะคะ ในร่างกายของเรานะคะดูดสารพิษซอย ซอยดูดฝุ่นนะคะ พี่น้องนะคะ มันจะมีต้นไม้แบบดูดฝุ่นนะคะ ดูดฝุ่นดูดละอองนะคะ ก็จั่งว่ามันมาแพ้ต้นไม้นี่แหละค่ะ นี่เห็นบ่คะ ไอ้ต้นเนี่ยเห็นบ่จะสังเกตเบิ่งเด้อค่ะต้นไม้ใดที่ดูดฝุ่นดูดละออง เขาก็สิเป็นแบบใบลวกใบใบใบบ่งามนะคะ ก็เพราะว่าเขาดูดสารสารให้เฮานะคะ พี่น้อง มีต้นไม้ก็ดีจังหนึ่งเด้ค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ก็ให้เบิ่งแค่ฝั่งทางนี้ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคันสิไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งก็คงโอ้ยาวค่ะคลิปยาวก็สิเกิดเบื่อค่ะ มื้อใดยามใดก็เบิ่งแต่คลิปเก่าคลิปเก่าหลายก็สิอารมณ์บ่ดีนะคะผู้เบิ่ง <laughs> สิเกิดอัน สิเกิดอาการต๊อแต๊คือแม่ <laughs> อันนี้มานั่งเนี่ยมานั่งกะละมังนี่ก็คือมันเป็นอ่างานของแม่ยามมื้อเช้าต้องมานั่งชมต้นไม้ก่อนกินกาแฟไปจั่งซี้เด้อพี่น้อง มันเป็นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง เออ มันเป็นลักษณะนี้นะคะก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ อ่าก็สิเก็บออกไปก็ก็เก็บเก็บเข้ามาอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องเก็บขยะใบไม้ร่นเราก็เก็บใส่กะละมังค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อถ้าดอกไม้แม่ออกดอก เป็นดอกงามๆแล้วแม่ก็สิมาถ่ายให้ชมใหม่นะคะ ฟังทางชวนชมนี่นะคะก็สิมีลักษณะนี้เลยค่ะ แต่แต่ทางเข้าผิดเลยค่ะสองทางนะคะ โอเคนะคะพ้อกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะหวัดดีค่ะ